เคล็ดวิชา เงินไหลนอง ทองไหลมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อยุธยา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จารย์จะนำเสนอ ยันและพระคาถาเงินไหลนองทองไหลมา ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งหลวงพ่อท่านนั้นได้รับการสืบทอดมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 เมื่อพบแล้วเป็นบุญกุศลของท่านยิ่งนัก รีบเปลี่ยนไว้เถิด ท่านสามารถทำเป็นธงบูชาไว้หน้าร้าน หากท่านไม่ทำวัตถุมงคล ก็ให้นำพระคาถาไปท่องบนภาวนาทุกวัน ก่อนนอนและก่อนเปิดร้านก่อนไปทำงาน ก็จะมีอานุภาพเช่นเดียวกัน ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วิธีการลงยันต์ การสาธิตการลงยันต์ และคาถาปลุกเสก หลวงพ่อฤาษีลิงดำเกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2459 ที่ตำบลสารี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ในครอบครัวของชาวนา ซึ่งมีฐานะค่อนข้างดี บิดาชื่อว่านายควงสังสุวรรณ มารดาชื่อว่านางสมบุญ สังสุวรรณ ท่านเป็นบุตรคนที่สามจากพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน5 คน ก่อนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำจะเกิดนั้น มารดาของท่านฝันว่าเห็นพระพรหมมีสีเหลือง เป็นทองคำเหมือนพระพุทธรูป นอนลอยไปในอากาศ มีเพชรประดับแพรวพราวทั้งตัว ลอยไปในอากาศ แล้วก็เข้ามานั่งที่ตักของท่าน มารดาของท่านได้กอดไว้ แล้วพระพรหมก็หายเข้าไปในกายของมารดาของท่าน ในสมัยตอนเป็นเด็กหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาลวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พออายุได้ 15 ปี ท่านได้ไปเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณกับยาย ที่จังหวัดธนบุรี พออายุได้ 17 ปี ท่านได้ไปช่วยราชการในการปราบกบฏบวรเดช และอายุ 19 ปี ท่านได้ทำงานเป็นเภสัชกรทหาร สังกัดกรมการแพทย์ทหารเรือ อายุ 20 ปี หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2479 เวลา 13 นาฬิกา ที่พัทธสีมาวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์ อยู่ติดโสเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจจานุการ หลวงพ่อปานโสนันโท เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เล็กเกสโล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม และภาษาบาลีจนได้เปรียญธรรม4 ประโยค นอกจากนี้หลวงพ่อยังได้ศึกษาสมถะและวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉาน หลวงพ่อยังได้ออกเดินธุดงค์กรรมฐานในสถานที่ต่างๆมากมาย เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจให้กล้าแกร่ง ได้แก่ธุดงค์ป่าช้า ป่าศรีประจัน ป่าพระพุทธบาท พระพุทธฉาย เขาวงพระจันทร์ เขาชอนเดือ ตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ดงพญาเย็น ภูกระดึง พระแท่นดงรัก ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ไปศึกษาวิทยาคมและวิปัสสนากรรมฐานนั้นคือ พระครูวิหารกิจจานุการหรือหลวงพ่อปานโสนันโท เจ้าอาวาสวัดบางนมโค หลวงพ่อจงพุทธสโลวัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโลวัดบางนมโค พระครูรัตนาภิรมย์อยู่ติดโส เจ้าอาวาสวัดบ้านแพน พระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุนวัดบางปาหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหนงอินทสุวรรณโนวัดอัมพวัน หรือวัดคลองมะดัน และหลวงพ่อเรื่องวัดใหม่พินสุบรรณ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นท่านปฏิบัติสมาธิและกรรมฐาน จนสามารถบรรลุอภิญญา มีอิทธิฤทธิ์ มีมโนยิทธิ ในประวัติของท่านมักจะมีพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ เทวดา นางฟ้า ในสวรรค์ชั้นต่างๆ มาแวะเวียนมาสอนธรรมให้ท่านมากมาย รวมถึงคาถาเงินล้านอันโด่งดัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนอกจากจะได้รับการสืบทอดจากหลวงพ่อปานแล้ว เทวดายังมาบอกคาถาเพิ่มเติมจนกลายเป็นคาถาเงินล้านที่สมบูรณ์ ซึ่งใครที่ท่องบนภาวนาทุกวันจะบังเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 สิริอายุ 76 ปี 55 พรรษา หลังการมรณภาพสังขารร่างกายของท่านมิได้เน่าเปื่อยอย่างศพของคนทั่วไป และสรีระสังขารของหลวงพ่อนั้นได้เก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุง จนถึงปัจจุบันนี้ ลำดับต่อไปจะกล่าวถึงวิธีการลงยันต์ วิธีการลงยันต์มีดังนี้ 1. เขียนยันต์สี่เหลี่ยมให้บริกรรมว่า จตุยันตังสันตังวิกรึงคะเล 2. ขมวดมุมยันต์บริกรรมว่า จตุโกนจามหายันตัง พัมมภักสะมเหสุรัง ยันตังสันตังวิกรึงคะเล 3. เส้นทะแยงมุมเรียกว่ากระดูกยันต์ บริกรรมว่าอัตถิยันตังสันตังวิกรึงคะเล 4. ยันท้อให้บริกรรมว่า ทอรันโตศีลสมาธิ ทอรันติมะละมัตตโน ทอรันโตกัมมัฏฐานัง ทอรันตันตังนะมามิหัง 5. อุณาโลม เหนือยันท้อบริกรรมว่า อุณาโลมาปณชายเต หยักเก้าหยักให้บริกรรมว่า อสังวิสุโลปุสะภุพะ เส้นตรงเหนือหยักบริกรรมว่า สัตถุโนพุทโธ ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์ วิธีการลงอักขระเลขยันต์ อันดับแรก ให้ ขีดเส้น กระดูกยันต์ก่อนนะครับ เส้นแรกเส้นที่1นะครับเส้นที่2นะครับ หลังจากนั้นก็ ยันสี่เหลี่ยมภายนอกนะครับ ห้ามยกมือขึ้นนะครับ ห้ามยกมือขึ้นสุดท้ายก็ ยันสี่เหลี่ยมภายในนะครับห้ามยกมือขึ้นโดยใช้สูตรที่บอกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาลง ทออุณาโลมนะครับ ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการ เขียนยันต์นะครับ
อัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเล อัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงกะเลจตุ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 โกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงกะเลจตุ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 โกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงกะเลจตุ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 โกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงกะเลจตุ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 โกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุโกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุโกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุโกนจามหายันตังพมภักสะมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล
ทรันโต ศีลสมาธิ ทรันติมรมัตตโน ทรันโตกัมมัฏฐานัง ทรันตันตังนะมามิหัง อุณาโลมาปนะชายะเตอะสังวิ สุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ ทรันโต ศีลสมาธิ ทรันติมรมัตตโน ทรันโตกัมมัฏฐานัง ทรันตันตังนะมามิหัง อุณาโลมาปนะชายะเตอะ สังวิ สุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ ทรันโต ศีลสมาธิ ทรันติมรมัตตโน ทรันโตกัมมัฏฐานัง ทรันตันตังนะมามิหัง อุณาโลมาปนะชายะเตอะ สังวิ สุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ ทรันโต ศีลสมาธิ ทรันติมรมัตตโน ทรันโตกัมมะฐานัง ทรันตันตังนะมามิหัง อุณาโลมาปนะชายะเตอะ สังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ คาถาปลุกเสก คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกคือคาถาบารมี30ทัศ ซึ่งคาถานี้หากใครได้ท่องบนภาวนาเป็นประจำทุกวัน ผู้นั้นจะพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จดังความมุ่งหมาย ซึ่งมีประวัติกล่าวรับรองถึงคุณวิเศษ ของพระคาถานี้ว่า ครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่บนแท่นบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวอมรินทิราชเสด็จเข้ามาหา และได้กล่าวทูลถามว่า ธรรมอันประเสริฐที่จะสามารถอำนวยมรรคผลให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ขจัดเสียซึ่งภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากหมู่มนุษย์ และสัตว์ดิรัจฉานทั้งหลาย ให้พ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจอานุภาพ ที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้ท่องบนสาธยาย จะมีอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมหาราช ธรรมที่ยัง ผู้ประพฤติให้ประสบสุขเช่นนั้นมีอยู่ ท้าวอมรินทราธิราชจึงทูลถามต่อไปว่า ธรรมนี้ชื่ออะไรพระพุทธเจ้าข้า พระบรมครูจึงตรัสว่า พระธรรมนี้ชื่อว่าปัญญาบารมี ท้าวอมรินทร์ทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงพระสัทธรรมนี้ พระบรมศาสดาทรงแสดงซึ่งปัญญาบารมี ซึ่งพระองค์ได้เคยสร้างมาแล้วในอนันตชาติว่า ปัญญาบารมี30ทัศเป็นยอดแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงบำเพ็ญมาแล้วอย่างเต็มเปี่ยม จึงได้ตรัสเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดได้เขียนไว้สักการะบูชาก็ดี ได้สดับฟังทุกวันก็ดี ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีสมบัติข้าวของมาก ผู้ใดได้ท่องบนทรงจำไว้สาธยายทุกวัน ผู้นั้นจะรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จดังความมุ่งหมาย เป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เทวดาย่อมให้พร และตามรักษาบุคคลนั้น ผู้ใดได้ประพฤติบารมี30ทัศนี้ ให้บังเกิดมีแก่ตน ย่อมประสบสมบัติ3ประการคือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แม้จะปรารถนาเป็นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะสำเร็จ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงปัญญาบารมีจบลงแล้ว ท้าวอมรินทร์แสดงตนเป็นอุบาสกน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีพ เหล่าเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลเป็นอันมาก ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปัญญาบารมีก็คือคาถา30ทัศนั่นเอง มีบทสวดสำหรับในการปลุกเสก ยันต์ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่ ได้ถ่ายทอดให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ มี ดังนี้
ทานปารามีสัมปันโนทานาอุปปารามีสัมปันโนทานาปรมัตถปารามี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโน
อิติปิโสภควาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปาลา มีสัมปันโนศีลปรมัตถปาลามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโน อิติปิโสภควาเนคคัมมะปารมีสัมปันโนเนคคัมมะ อุปปาลามีสัมปันโนเนคคัมมะปรมัตถปาลามี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามี สัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญา อุปปาลามีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปาลามี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามี สัมปันโนอิติปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปาลามีสัมปันโนวิริยะ ปรมัตถปาลามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตา อุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติ ปารมีสัมปันโนขันติอุปปาลามีสัมปันโนขันติ ปรมัตถปาลามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควา สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปาลามีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปาลามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานปาลามี สัมปันโนอธิฐานะอุปปาลามีสัมปันโนอธิฐานะ ปรมัตถปาลามีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปาลามีสัมปันโนเมตตาอุปปาลามีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมี สัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภควา ทาสะปารมีสัมปันโนทาสะอุปปารมีสัมปันโน ทาสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามินะมามิหัง ท้ายที่สุดนี้ ขออานุภาพยันต์และพระคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จงประทานพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาเทอญ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า Jarn จะนำเสนอยันต์วิเศษของเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง มาบันทึกไว้ให้พุทธศาสนิกชน นำไปใช้ในการอบรมจิตใจของตนเอง และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ Jarn Watwa